นี้วันตรุษจีนนะคะ เป็นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน สิ่งแรกที่เราควรทำคือดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้วเราก็ไปเสริมสิริมงคลให้ชีวิตด้วยการไปทำบุญกันนะคะ ค่ะ อยู่ใกล้บ้านนี่เอง ดีไหมคะ นี่คือทางไปวัดสุทธิธรรมารามนะคะ เป็นวัดใหม่ของ ก็ไม่น่าจะใหม่ของหลวงตาเยือนนะคะ มุมนี้คือมุมที่เราชอบเห็นบ่อยๆนะคะ ที่เราถ่ายภาพประจำ อากาศดีมากเลยนะคะ ข้างนอก 21 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็สบายๆนะ นี้ก็จะเห็นต้นไม้เยอะแยะเลยนะ คุณลุงปลูกเขาค่ะ ต้นสัก ไม่แน่ใจว่าที่เราเคยมาปลูกกับทีมจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมหรือค่ะ ค่ะ บรรยากาศค่ะ มีคนมาทำบุญค่ะ